สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม <laughs> ตั้งแต่ปีใหม่บ่ได้ลงคลิปมาเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันแล้วกันครับผม ช่วงนี้ก็ มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็ พี่ก็ถามกันมาหลายว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิปครับ ช่วงนี้ไปหาปลาทางไหนเนาะครับนะ ครับ ตอนนี้บ่ได้ไปหาปลาครับผม พอดีกำลังเฮ็ดเฮือนครับผม กำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังครับ ก็เลยบ่ว่างครับ ก็ได้ลุงได้ป้านะครับ มาเฮ็ดให้ครับผม นะครับ แต่นี่ก็เลยว่า มันก็เลยบ่มีเวลาได้ไปยกไปหยังพี่น้อง ปลาก็ติดดีครับ ช่วงนี้น้ำมันมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ เพิ่นก็ว่าปลาติดดีครับผม บางคนก็ได้เป็นกระสอบครับช่วงนี้ น้ำมาใหม่ครับพี่น้อง วันนี้ไปครับผม เฮ็ดเฮือนก่อนครับ แล้วพุ้นล่ะครับ จั่งสิได้ไปยกครับ ตอนนี้ก็อัดพื้นก็แล้วแล้วพี่น้อง เหลือล่างครับ อัดพื้นอัดหยังครับ เฮ็ดเฮือนน้อยครับผม <laughs> เลยบ่ได้ไปทางไหนครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็บ่ได้แล้วพี่น้อง กำลังเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับนี่ครับ เฮ็ดตั้งแต่ปีใหม่ก็ได้หลังคาได้หยังแล้วครับ ตอนนี้ ทั้งโครงทั้งขาก็ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ครับ ตอนนี้ บรรยากาศก็ฝนก็คือครึ้มๆ พี่น้อง ทางใดฝนตกก็บอกกันมาได้เด้อนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้จับยอครับช่วงนี้ แต่มีแต่ขับรถผ่านไปเบิ่งน้ำครับผม น้ำก็ขุ่นๆ ปลาก็บ้วนดีปานหยังครับ เดี๋ยวให้แล้วก่อนพี่น้อง แล้วเฮือนก่อนครับ จั่งสิลุยกันเต็มที่ครับบาดนี้ เดือนนี้ก็มีลงบัตรอยู่พี่น้อง จั่งสิได้ไปบ่ได้ไปครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่คือสิบ่ได้ไปครับ มันจ่อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแล้วก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวยังพ้อกันครับผม ครับ พาลุยพายกคือเก่าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นปลานำกันครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดเฮือนก่อนพี่น้อง เอาให้มันแล้วก่อนครับ